สวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่รายการ Gerw Channel ถ้าถามมาเป็นอย่างที่ต้องพอกับผม เจ้าของรายการบวชบวชครับ ผมเลยต้องขอสวมรอยในการเปิดช่องและทำการกินโชว์แทนมาวันนี้ บรรยากาศบานๆครับ อยู่ท้องทุ่งนาของเจ้าของช่อง ครับผมกับข้าวบานๆครับ อย่างแรกเลยซูมาครับซูมาซูมา ส้มผักครับ ส้มผัก ต่อมาครับ หมูทอดครับ ต่อมาครับ แกงเห็ดใส่ผักหวานครับ อันนี้ต้มจืดครับ ที่สำคัญครับ มีส้มผักเราต้องมีแจ่วปลาร้าครับอุ้ยพี่น้องบ่ได้กินโดน ไปอยู่ไทยโดนกินแจ่วปลาร้าไม่ได้ เต็มที่ครับพี่น้อง คุยห้ำปมๆเลยปลาร้าอืมไปพี่น้อง ส้มผักพี่น้อง หมูนะหมูนะอร่อยเอาลองแกงเห็ดให้ผักหวานกันกลมกลมพี่น้อง อืมใส่ได้ใส่ได้บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง หิวสำหรับใครที่บ่ถือเลขก็ อย่าไปเสียใจเด้อมื้อนี้งวดหน้ายังมีพี่น้อง อ่ะผมผมลืมแจ้งไปผมอย่าผมอัพคลิปนี้ซะคลิปนี้อัดอัดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับใครถือเลขก็คอมเมนต์มาเด้อส่วนผมถือแดกก็พอคนถือแดกก็ประมาณนี้ครับบ่ถือก็ถือกันไหมเนาะชีวิตของเราอยู่ได้ด้วยความหวังสองตัวถ่ายสามตัวถ่ายก็ว่ากันไป อืม อืมให้ไปกินพิซซ่าเรื่องห่างบ่ไปเลยแนวแซ่บตัวเนี่ยน้องหมูทอดอืมเนี่ยว่ามันเกิบ เออออนซอนนี่พี่น้อง สำหรับคนใดที่ไปเฮ็ดงานไกลบ้านกรุงเทพกรุงไทยก็ คิดอยากกับเข้าใจเนาะพี่น้องอยู่ไกลบ้านคิดฮอดบ้านละ อย่าลืมเด้อสงกรานต์อย่าลืมกลับบ้านเด้อ ไปเที่ยวไปเล่นน้ำพ่อแม่เด้อ แซ่บพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้ดอกเจ้าของช่องเขาเว้าดูผมมา มันเหนียว ปลาร้าปลาร้า ว้าย จำแล้วคุยทำยังไงเลย เสียงยังวะเสียงนก อืม อืม แซ่บพี่น้อง บรรยากาศ อุดรบ้านฉันกุดจับซิตี้ วายห้าขวบมันก็เกือบแล้วกู ลูกโดด เกือบตาเลือกแล้ว โอ้ยพี่น้อง อืม พอกันนะพี่น้อง มันไม่ยังดอกนั่งเมื่อย สำหรับท่านไหนที่เข้ามาเมืองฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Gerw Channel นำ รับรองว่าหลังจากนี้เฮาสิปล่อย ผลงานการแสดงออกไป ให้มันหลายขึ้นเฮาสิ อาจจะบ่ลงแค่คลิปกินอาจจะมีคลิป cover เพลงแน่ยังแน่ของ เจ้าของช่องพี่น้อง โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมครับขอบคุณครับ